สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับเจี๊ยบนะครับ นี่ครับผม มีตัวตนชัดเจนนะครับดีอยู่กับเพื่อนด้วย
ตั้งหลัง
พาดูครับวันนี้โตโยต้าติดเข้าใหม่นะครับผมสีขาวสีเทาสีดำนะครับ เลขไมล์หลักหมื่นนะอันนี้เลขไมล์หลักหมื่นนะครับผม ชอบคันไหนครับอันนี้แนะนำครับให้ แคปหน้าจอไว้ได้นะครับแคปหน้าจอไว้ได้นะใครที่กำลังหาอัลติสอยู่นะครับ นี่นะเรื่องราคาเดี๋ยวจะมาตามให้อีกทีนะครับพอดีรถมันเพิ่งเข้ามาเนาะ เดี๋ยวพาดูภายในคันสีดำก่อนเลยแล้วกันนะอยู่ใกล้ๆหน่อย นี่ครับภายในนะคันสีดำรถเพิ่งเข้ามานะครับผม ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวล้างทำความสะอาดกันอีกทีครับ คันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ขอดูหน่อยคันนี้เลขไมล์แสนเจ็ดโอเค อ่า นี่ครับ เอาติดนะ ใครหาแบบไหนอยู่นะครับผมทักเข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตพาดูแป๊บหนึ่งสั้นๆครับคลิปไม่ยาวมากนะ คันนี้คันสี สีบอลนะครับผม คันนี้เลขไมล์แสนหนึ่งโอเค คันไหนหลักหมื่นคันสีขาวมั้งเนี่ย นี่นะ
ยากเลยบอกเลย
นี่นะ แคปหน้าจอไว้นะแล้วทักเข้ามาได้เลยนะครับผม เข้ามาแบบสดๆแบบนี้เลยนะอ่ะ นี่นะ
ล้ออะไรมีครบค่ะ
นี่นะอ่าขอบคุณครับนี่ล้ออะไรมีครบนะครับ ใครหาอยู่ครับเอาติดขอด่วนนิดนึงครับก่อนปีใหม่รับรถได้เลยนะ เดี๋ยวดูขอดูเลขไมล์คันนี้อีกทีหนึ่งนะ นี่คันนี้หกหมื่นเก้านะ
ฝากระโปรงดึงฝากระโปรง
นี่ครับนี่ฮะบรรยากาศนี่รถเพิ่งเข้ามาก็จะวุ่นๆหน่อยนะฮะ นี่น้องๆก็กำลังมาแบบ
คุณไม่วางนะคุณคุณเดีย
นี่นะ
คุณเดียให้เปิดกับ
นี่ฮะก็
หมดคำที่ว่าว
ไล่เช็คกันอยู่นะฮะรถเพิ่งเข้ามา บอกเลยบอกเลยอันนี้คือเข้ามาใหม่ๆจริงๆฮะร่องรอยตามการใช้งานมีครับ นี่นะ ให้ดูครับบรรยากาศที่รถเพิ่งเข้ามา แบบนี้ ริ้วรอยอ่ะมา โชว์เลยนี่ฮะ รอยมีนะนี่เขาจะเขียนไว้เนี่ยมีรอยถลอกรอยพวกนี้เขาจะเขียนไว้ เดี๋ยวก็จะไปดูแลให้นะฮะในส่วนของพวกนี้ แต่ตัวเลขไมล์ตัวพวกนี้เนี่ยของจริงนะฮะและของที่นี่ครับ เรารับประกันพวกเครื่องเกียร์ให้นะครับผมไม่ต้องห่วงเนาะ นี่นะ รับประกันเครื่องเกียร์นะครับ แล้วก็รับประกันในเรื่องของโครงสร้างนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมไฟไหม้นะครับ ตัดต่อตัวถังนะ ถ้าเจอเนี่ย ซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ คุยกันแบบนี้เลยแล้วกัน นี่ครับ สามสี นะ คันสีขาวนี่ไมล์หลักหมื่น คันสีเทาแสนต้น คันสีดำไมล์แสนปลายนะครับ ประมาณแสนเจ็ดแสนหนึ่งแล้วก็หกหมื่น นะครับผม นี่นะ ประมาณนี้เนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะถ่าย ลงกันแล้ว นะ ถ้าเขาลงโปรโมทกันไปแล้วเนี่ย ทีนี้ลูกค้าก็จะเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าเห็นแล้วชอบนะครับผม ทักเข้ามาก่อนได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม นะครับนะคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมทักมานะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ